สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะคะ วันนี้จากที่ request กันเข้าไปว่ามีครีมกันแดดไหม เราเลือกครีมกันแดดมาให้หมดเลย มีทั้งหมดหกตัว เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่และเบอร์ห้ามีทั้งหมดหกตัวนะคะ ในเรื่องของครีมกันแดดเราก็จะแบ่งมาให้สำหรับคนแต่งหน้ากับเด็กนักเรียน เด็กนักศึกษาที่ผิวหน้า baby face ทุกคนเนี่ยเหมาะกับสภาพผิวหน้าไหนกันบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่า ตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์เราเห็นไหมเอ่ย เบอร์ศูนย์จะเป็นเกี่ยวกับสภาพผิวหน้าของคนที่แต่งหน้า แบบ baby face ก็คือทาแป้งฝุ่นปัดแก้มเล็กๆน้อยๆคือผิวหน้าจะสว่างขาวอีกแล้ว ตัวนี้จะเหมาะกับเด็กนักเรียนมากกว่า คือผิวหน้าไม่ต้องแต่งให้เยอะจนเกินไป ส่วนตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งเหมาะกับสภาพสีผิวที่เป็นเฉดสองสีก็คือผิวขาวเหลืองนั่นเอง ตัวนี้ อ่ะจับตัวนี้ขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับการแต่งหน้า เห็นไหมเอ่ย เห็นนะ โอเค การแต่งหน้าของสีผิวโดยทั่วไปก็คือจะแบ่งให้เป็นสีเบอร์ ผิวผู้ชาย ผิวขาว ผิวหญิงนะคะ ผิวขาว แล้วก็ผิวสองสี แล้วก็ผิวที่แบบว่าต้องการการแบบให้ผิวดูเนียนนวลกัน ตัวนี้จะเป็นเบอร์ที่ผิวขาวเลย สภาพผิวหน้าของคนที่ขาวแล้วแต่จะมีส่วนผสมของการปกปิด เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันใช่ครีมรองพื้นหรือเปล่า ตัวนี้เป็นเนื้อมูสนะคะ ลดความมันบนใบหน้า ช่วยในเรื่องของให้ผิวหน้า เวลาที่เราแต่งเนี่ยมันจะดูมันวาว แต่ผิวไม่มัน มันเป็นยังไง เดี๋ยวจะไปดูกัน ตัวนี้จะเป็นคนที่สีผิวออกค่อนข้างสองสี แต่ออกมาโทนขาวมากกว่า ส่วนตัวนี้ใช่เลย คือผิวสองสีเลย จะเป็นเบอร์สี่นะคะ ส่วนมากทุกคนจะเลือกเบอร์นี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเข้ากันกับสภาพผิวหน้า ผู้ชายไม่ต้องน้อยใจ ฉันพามาฝากตัวนี้เลย เป็นตัว เอส พี เอฟ หกสิบห้า กันน้ำกันเหงื่อ เป็นเบอร์ห้า เบอร์สูงสุดเลย แต่ไม่ดำ เดี๋ยวเราจะไปลองกัน สีผิวขาวก็ตัวนี้นะคะ อ่ะ ขอทำแขนนิดนึง มันขาวกว่าหน้าฉันนะเนี่ย แตะสีขาวลงไป ส่วนตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ เหมาะกับสภาพผิวนักเรียน แล้วก็ผิววัยทำงาน จะเป็นตัวนี้ เบอร์สอง อ่า ส่วนตัวนี้เบอร์สาม ตัวนี้เป็นเบอร์สี่ ตัวนี้ทาง่ายนะคะ ลดความมันบนใบหน้า แล้วก็ลดการเกิดการอุดตันด้วย ทาง่ายมาก ตัวนี้เป็นของผู้ชาย ผู้หญิงก็ใช้ได้ค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่ต้องการให้ผิวหน้าขาวจนเกินไป เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลองทาสำหรับนักเรียนเนี่ย เวลาที่เขาทาเนี่ยคือเขาไม่ได้ไปแต่งหน้าจัดเหมือนเรา ไม่ต้องรองพื้น ไม่ต้องเน้นในเรื่องของการปกปิดก็ใช้ตัวนี้แทน หรือใครที่ว่าทาแล้วเน้นในเรื่องของการไฮไลท์รอบดวงตาให้ดวงตาสว่างดู baby face เนี่ยสามารถเอาตัวนี้ไฮไลท์ได้ก็คือเบอร์นี้นี่เอง เวลาที่ทานะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อมูสจะเกลี่ยง่ายมาก สีผิวมันจะขาวไปเลย ส่วนตัวที่สองคือสีผิวสองสี เนื้อคนสองสีนั่นเอง เวลาที่ทา มันก็จะเกลี้ยงไปเลย ตัวเนี้ย ตัวที่สองเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ว่าทาแล้วอ่ะ สีผิวเราจะค่อนข้างที่แบบว่าออกโทน เขาเรียกโทนสีเนื้อค่ะ เป็นสีเนื้อลงไปเลย ส่วนตัวนี้ เริ่มจากการปกปิดแล้วนะคะ ตัวนี้เวลาที่ทาเนื้อมันก็จะบางเบาเหมือนกัน ให้แตะแค่นิดเดียวเราลูบไล้บนทั่วใบหน้าเนี่ยเราแตะแค่นิดเดียวเราไม่ต้องใช้เยอะจนเกินไป เราจะไปดูเฉดสีกัน ต่างกันเยอะไหม เฉดสีเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจะเพื่อเหมาะกับสภาพผิวหน้า บางคนหน้าดำไปซื้อครีมทาครีมกันแดดที่มีเนื้อสีขาวหน้าว่อนมากหรือหน้าเขียวนั่นเอง ส่วนคนที่ผิวหน้าขาวไปซื้อเนื้อครีมที่มันดำมันก็ไม่เข้ากันกับสภาพผิวหน้าเรา ตัวนี้เป็นเบอร์สามนะคะ ส่วนมากเบอร์สามและเบอร์สี่จะมีคนใช้เยอะมาก จะเป็นตัวเด่นๆของทางร้านเลย เบอร์สี่ตัวนี้ อ่า เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้า มันจะเกลี่ยง่ายมาก เดี๋ยวจะให้ดูเฉดสี ระหว่างเฉดสีเฉยๆนะ ตัวนี้เป็นของผู้ชาย เดี๋ยวจะเกลี่ยให้กว้างเลย เพราะใช้แค่นิดเดียว ของผู้ชายเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของสีผิวที่ไม่ขาวเวอร์จนเกินไป เห็นไหมมันจะกลืนไปกับผิวเลย ทั้งหมดเนี่ยเวลาที่ว่าเราทานะคะ เห็นไหมเอ่ย มันจะไม่มัน มันจะไม่เหนอะหนะ เดี๋ยวจะใช้กระดาษซับมันให้ดู เวลาที่ว่าเราใช้ซับมันเนี่ย อันนี้เป็นกระดาษซับมันนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย ไม่น่าจะ เอ่อ ไม่น่าจะมองไม่เห็น เวลาที่เราใช้ซับมัน เวลาที่เราแตะลงไปเนี่ย ถ้าซับมัน ถ้าผิวสีผิว ถ้าว่าทาครีมง่ายๆเลยทาครีมแล้วผิวมัน กระดาษซับมันมันจะแตะบนบนผิวเรา แต่ตัวนี้เวลาที่ว่าซับมัน อ่ะ เนี่ยซับละ เวลาที่ว่า เห็นไหม อันนี้คือมันจะแห้ง มันจะบางเบาไปกับผิวเลย แต่เดี๋ยวจะสาธิตเรื่องเนื้อครีม ที่ว่าคุณผู้ชมใช้เป็นเนื้อครีมนะคะ เป็นครีมกันแดดเหมือนกัน อ่ะ ของข้างนี้ เป็น เป็นหลอดแบบนี้ แต่ไม่ ไม่โชว์นะคะ ว่าของยี่ห้ออะไร เป็นหลอดประมาณนี้ อ่ะ รู้ รู้รู้กันอยู่ ใครที่ใช้อยู่ก็รู้อยู่แล้วค่ะ ตัวนี้เป็น เอส พี เอฟ แค่สิบห้านะคะ แต่ว่าตัวเนื้อมูสทั้งหมดนี่ เอส พี เอฟ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเหงื่อ กันน้ำ
สนับสนุนโดย
โอเค อันนี้เป็นเนื้อครีมเบอร์ที่หนึ่ง ส่วนตัวนี้
Hello
ไม่ต้องบอกนะคะ ของยี่ห้ออะไร เดี๋ยวจะถูกแบนซะ ตัวนี้เป็นเบอร์ที่สองซึ่งเป็นเฉดสีเดียวกันกับสีประมาณนี้ แต่เป็นเนื้อครีม ซึ่งทุกคนจะบอกว่านี่ปล่อยระยะเวลาการทาเลยนะคะ ถ่ายที่ถึงห้านาที ส่วนตัวนี้จะเป็นกันแดดเหมือนกัน ขวดแก้วไม่บอกว่าของยี่ห้ออะไร ทานิดเดียวพอ เห็นไหมในในเรื่องของการปกปิดเหมือนกัน ทาแค่สามตัวพอ ยกแค่สามตัวนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นเนื้อขาวเลย อ่ะ เห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็น เห็นไหมคะ โอเค แต่แค่ที่เดียวพอแล้วแหละ เห็นไหม เนี่ย เวลาที่เราทาเนื้อครีมนะคะ การเกาะของฝุ่นของแบคทีเรียทั้งหลายเนี่ย มันจะเหมือนเราทาครีมไปแล้ว ยังไม่ทันทาแป้งที หรือว่าทาไปแล้วมันยังไม่ทันแห้งที บางทีฝุ่นละอองเนี่ย มันสามารถก่อตัวเป็นเชื้อแบคทีเรียได้ มันก็เลยเกิดสิว ใครที่ว่าต้องการหาครีมกันแดด หรือว่าต้องการที่แบบจะดูอะไรต่างๆเนี่ย ในเรื่องของการทาครีม การประทินผิว การปกป้องรับแสง ยู วี ลองดูได้นะคะ สามารถสอบถามยาได้ทางใต้ YouTube นี้ได้เลย ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง บางคนบอกว่า ฉันไม่ออกแดด ฉันอยู่ในออฟฟิศ ฉันอยู่ในโรงเรียน ฉันไม่เจอแดด ถามว่าทาได้ไหม ตัวนั้นสมควรที่จะทานะคะ เพราะว่าตราบใดที่ยังมีแสงอยู่ เราสามารถมองเห็นตัวหนังสืออย่างเงี้ย ยู วี ก็ทำลายผิวเราตลอดเวลานะคะ ให้เราใช้กันแดดปกปิดประจำ หรือใครที่ว่าใช้ครีมโดยทั่วไปแล้ว ถ้าไม่อยากให้ประสิทธิภาพของตัวครีมนั้นทำลาย ถูกทำลายไปโดยเปล่าประโยชน์ ให้ใช้ครีมกันแดดป้องกันไว้ หรือบางคนไม่ได้ใช้ครีม ก็แนะนำให้ใช้ครีมกันแดดประทินผิวเอาไว้ผิวหน้าเราจะได้ไม่คล้ำนะคะ โอเคไหมคะเพื่อนๆ จบไหมคะ โอเคนะ ในเรื่องของ